สวัสดีครับ นี่ครับมาให้ดูสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจาก Allen and Heath นะครับ วันนี้เปิดตัวกันที่สุราษฎร์ธานีนะครับ กับ Allen Allen and Heath Mixer รุ่น Aventis Solo นะครับผม นี่คือ Aventis Solo นะครับผมเป็นรุ่นน้องจาก Aventis รุ่นใหญ่นะครับอันนี้สินค้าเพิ่งมานะครับ บินจากเมืองนอกมาเลยนะครับ ตัวแรกก็จำหน่ายไปแล้วนะครับที่กรุงเทพนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ส่งมาที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เราก็เรามา demo ให้ดูกันเลยนะครับ นี่ก็เครื่องใหม่ๆเพิ่งแกะกล่องกันเลยนะครับ สวยมากครับตัวจริงนะครับกับ Aventis Solo นะครับมิกเซอร์คุณภาพยอดเยี่ยมจาก Allen and Heath นะครับผม ตัวนี้นะฮะก็สามารถรองรับได้ถึง สิบสี่ Input นะครับ สี่สิบสอง bus นะครับผม แล้วก็มี Processing อย่าง เอฟ พี จี เอ นะครับ ซึ่งรองรับคุณภาพเสียงระดับ สี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ ได้เลยนะครับผม เสียงดีมาก ส่วนหน้าจอนี่เป็นไซส์ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ touch screen ได้นะครับผม หน้าจอใหญ่มากสวยมาก สิบห้าจุดหก นิ้ว touch screen นะครับ แล้วก็มีมากถึง สิบสอง fader นะครับผม แล้วก็ หก layer นะครับผม Output เอ อี เอส Analog ถึง หก ช่องนะครับผม Stereo หนึ่ง ช่องนะครับผม Aventis Solo นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถต่อ Stage Box ของ Allen Heath ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมตั้งแต่ เอ บี Series เอ อาร์ Series หรือจะเป็น เอ บี ดี เอ็กซ์ สี่หนึ่งหกแปด นะครับ ดี เอ็กซ์ หนึ่งหกแปด หรือ จี เอ็กซ์ สี่แปดหนึ่งหก รุ่นใหญ่สุดก็สามารถต่อได้นะครับผม รองรับทุกรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลังเครื่องนะครับ นี่ครับตัวจริงนะครับมาถึงแล้วนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ Aventis Solo นี่ครับด้านหลังเครื่องครับ สวยงามมากไอ้ตรงนี้เป็น port นะครับที่สามารถใส่ Dante card ที่ถึงสองช่องนะครับผมแล้วตอนนี้ทางร้านเราก็มาลองเสียบกับสายไฟของ Pangea นะครับ เอ ซี ไนน์ ดูนะครับ รู้สึกว่าเสียงมันนิ่งและดีขึ้นและคุณภาพเสียงก็ดีขึ้นนะครับ ไฟก็สะอาดขึ้นนะครับนะครับ นี่ครับด้านหลังเครื่องของ Aventis Solo นะครับ Allen and Heath นะครับผมนี่ตัวจริงนะครับ มาสัมผัสกันได้นะครับ ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับผมมาถึงแล้วนะครับ กับสินค้าคุณภาพของ Aventis Solo เป็นมิกเซอร์ไซส์ Compact Touring นะครับผม หน้าจอดูครับสวยงามจริงๆนะครับ ซอฟต์แวร์ก็สามารถเฟิร์มแวร์ก็สามารถอัปเดตได้ตลอดนะครับ สินค้าของ Allen Heath นี่เขาเรียกว่าทันสมัยตลอดเวลานะครับ มีปัญหาอะไรเขาก็แก้ไขมาให้นะครับผม สวยงามครับ นี่ครับ Aventis ตัวแม่ก็มีนะครับ ที่ร้านก็มีครับเราถึงตัวท็อปอย่าง Delight ของ Allen Heath ก็มีครับผมเรียกได้ว่ามีทุก segment ของ Allen Heath นะครับ ทาง Mixer เอ่อ เอส คิว Series คิว ยู Series นะครับผม Stage Box ทุกรุ่นมีหมดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ Allen Heath นะครับ เราเป็น Exclusive Dealer นะครับผม สวยงามครับ น่าใช้สุดๆดูตัวจริงครับ เสียงดีมากนะครับ ฟังดูนี่เสียงดีแล้วก็ตัวสวยมาก เครื่องน่าใช้มากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ที่สาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานีนะครับ กับ Aventis Solo ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ